เขาก็คน เราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้ เราทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีทุกท่านครับผมสุรพัฒน์มีดหมอ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การเยี่ยมชมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับที่ ช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันแรงงานก็มีโอกาสตื่นเช้ามาก็ อากาศ สดชื่นนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเมื่อวานก็ทำให้ หลับสบายนะครับอากาศเย็นดีมากๆเลย วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็มีโอกาสมาทำ คลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลให้พี่น้อง ได้ศึกษากับความเป็นธรรมชาติของมีดอีกครั้งนะครับ ก็ ชีวิตคนเราเนาะมันก็ไม่มีอะไรที่จะ หนทางใดที่จะ โรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆนะครับก็มี สุขมีทุกข์ คะเคล้ากันไปก็เป็นธรรมดา นะครับแต่เราก็ ทำอะไรต้องมีสตินะครับ เขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิดนะครับ ต้องมีความอดทนความอดกลั้น ต่อสิ่งที่จะมากระทบกับจิตใจเรานะครับสิ่งต่างๆเนี่ย เพราะนั้นสติจึงสำคัญยิ่งนะครับ นี่แหละด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับเราเดินรอยตามรอยเท้าของหลวงพ่อนะครับก็จะทำให้เรา เจอแต่ความสุขความร่มเย็น นะครับบารมีของหลวงพ่อก็จะได้ปกปักรักษา ทำให้ชีวิต เรามีความสุขเราก็ จะยืน อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ พี่น้องก็นี่แหละเราก็มีโอกาสมาพูดจาทักทายกัน บ่อยๆก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับ FC นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับเบอร์โทรผมนะครับท่านใดที่ต้องการมา สนทนาทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ก็ที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับแล้วก็เป็น ID Line ของผมด้วยเบอร์นี้ เมื่อท่าน บันทึกไปแล้ว นะครับมันก็จะมีไลน์เด้งโดยอัตโนมัตินะครับ นี่แหละวันนี้นะครับก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักของผม ก็ ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับเพื่อสืบทอดไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงาม นะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม มีดเทพสตรา นะครับหรือว่ามีดหมอก็ว่าได้นะครับ เขาเรียกว่าถ้าเราเจ็บป่วยในปัจจุบันก็จะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับแต่ เมื่อเราเจอกับวิบากกรรม ในอดีตชาติเจอกับ มนต์ดำคุณไสยต่างๆนะครับ มีดของพ่อเดิมก็พุทธคุณอย่างมากมาย เป็น พุทธคุณเขาเรียกว่า สายขาวนะครับ อันนี้ก็ ท่านที่เจอวิบากกรรมแล้วก็ มีดหมอของหลวงพ่อนะครับก็จะ สามารถ มารักษาเราคำว่ามารักษาก็ นะครับด้วยพุทธคุณ บารมีของหลวงพ่อก็จะมาปกปักรักษาเราให้แคล้วคลาดนะครับ ในสิ่งที่ไม่ดี ที่จะมา กระทบ กับตัวเรานะครับทั้ง ร่างกายและจิตใจ นะครับพุทธคุณมีดของหลวงพ่อจึง ดูแลรักษาเรานะครับทำให้เราพ้นจาก สิ่งที่ไม่ดีเสนียดจัญไรต่างๆนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมีดของท่านมารีวิวให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มีดที่โชว์หน้ากล้องก็เป็น ด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็ ด้ามงาฝักไม้ นะครับก็เป็นมีด ยุคต้นที่มีความเก่าคลาสสิกมากๆนะครับที่จะ นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติ กัน นะครับก็มีโอกาสทำคลิป บ่อยๆและอย่างต่อเนื่องนะครับที่มาให้พี่น้องได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติของมีด นะครับเพราะว่า เจตนาหลักของผมส่วนหนึ่งแล้วก็ นะครับขอเป็นจิตอาสาในการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ให้ พี่น้องได้รู้จักนะครับเพื่อ ถ่ายทอดสิ่งดีๆ ให้ไป ยันลูกยันหลาน นะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูความคลาสสิกของมีดดีกว่านะครับ มีด เล่มนี้ก็เป็น ด้ามไม้ฝักไม้ขนาดพกพานะครับที่มีความสวยงามมากๆคลาสสิกธรรมชาติเก่า นะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับก็เป็น ฝักเป็นไม้พยุงนะครับที่มีความ เก่าธรรมชาติมากๆนะครับ เนี่ยพี่น้องจะสัมผัสได้เลย นะครับก็เขาเรียกว่า เรามาศึกษาก็มีดนี่แหละที่จะ เป็นครูบาอาจารย์ของเรานะครับเราหมั่นสัมผัสเราหมั่นมาดูหมั่นศึกษา สังเกตนะครับเราก็ จะได้ พบกับสิ่งที่สวยงามนะครับที่พบกับความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับนี่แหละ เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับก็เป็นไม้พยุงที่มีความเก่ามากๆเลย แห้งมีความเบาสนิทนะครับ เบามากเลยรัดด้วย หวายนะครับ เนี่ย เก่ามากนะครับ สวยงามคลาสสิกเป็นมีดขนาดพกพาที่ หาได้ยากนะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับก็มีดก็มีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างเงี้ย นะครับวันนี้ผมก็นี่แหละนำมาให้ พี่น้องได้ดูได้เห็นได้ศึกษา ได้สัมผัสนะครับเพราะว่ามีดเมื่อเรามาสัมผัสบ่อย มองบ่อยตาสัมผัส มือสัมผัสเห็น นะครับก็จะสามารถวิเคราะห์ศึกษาเกี่ยวกับมีดได้นะครับนี่แหละ ผมก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ นี่แหละความเก่าความสวยงามความเป็นธรรมชาติของมีดมากๆนะครับ ก็จะไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับ ไม่เกิน20นาที นะครับจะซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ มีดเล่มนี้ก็ศิลปะ ช่างสอนนะครับนี่เป็นเสมาใบโพเต็มใบที่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับเหล็กก็ แห้งเป็นธรรมชาติ นะครับนี่แหละเหล็กโบราณเราถ้าเรามาสัมผัสมาดูแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้มีความสวยงามมากๆนะครับ นี่แหละมีโอกาสนำมาให้ พวกเราได้ศึกษากัน ได้ดูกันนะครับ นะครับสันมีดก็ เรียบ มีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ คราบไข่ต่างๆนะครับ นี่พี่น้องจะสังเกตจะเห็นได้ชัดนะครับ ร่องรอย การตอกของช่างนะครับจะคลาสสิก ชัดเจนคมลึกนะครับนี่ร่องเลือดก็ ร่องรอยความเป็นธรรมชาติ นะครับการเกาะคราบไข่ต่างๆนี่ก็ต้อง อาศัยระยะเวลานะครับ อย่างใบมีดเล่มนี้ก็เห็นกันชัดๆนะครับนี่แหละร่วม100 ปี กนกก็เป็นกนกบัวตูมที่มีความสวยงามนะครับ ธรรมชาติมากๆนะครับตื่นเช้ามาก็ซึ่งตรงกับวันแรงงานนะครับก็เป็นวันพักผ่อนของพี่น้อง อีกวันหนึ่ง หลังจาก เหนื่อยกับการทำงานมาตลอดร่วมเดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นตรงกับวันแรงงาน นะครับแต่ผมก็ไม่หยุดนะครับถ้ามีโอกาสนี่แหละก็จะ ได้นำมีดมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ศึกษาเป็นประจำเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูความคลาสสิกของมีดเล่มนี้นะครับนี่การ คั่ง นะครับ ข้างก็จะธรรมชาติมากๆนะครับนี่เดี๋ยว นะครับการเข้า ข้าง ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของมีดนะครับ ก็จะ ข้อมีดตรงนี้ก็จะเป็นที่ จุนะครับมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่หลวงพ่อท่านได้อธิษฐานจิต นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของด้ามนะครับก็เป็นไม้พยุงที่มีความแห้งมากๆนะครับ แล้วก็ ข้อต่อนะครับตรงนี้ก็เป็น ปอกของมีดนะครับก็เป็นเหล็กโบราณมากๆเลยที่มีความเก่าธรรมชาติ นะครับผมก็จะเน้นให้พี่น้องได้ดูความสวยความ งามความคลาสสิก นะครับของมีดเล่มนี้ เป็นมีดขนาด7 นิ้วนะครับรวมด้ามและฝักเลย นี่จะสวยงามมากนะครับคลาสสิกเป็นสีมาใบโพ เต็มใบ เหล็กก็ คราบไคล สนิมขุมบ้างเล็กน้อยนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ย จะเห็นชัดเจนเลย นี่แหละผมก็ จะเน้นเป็นสื่อกลางนะครับนำวัตถุมงคลที่หามายากเพราะว่ามีดแต่ละเล่มที่ ผมหามาก็จากประสบการณ์นะครับ ที่ คุกคี กับมีดหมอมาหลายปี นะครับทำให้เกิดความรักความศรัทธา นะครับก็ได้ แสวงหามาให้ พี่น้องได้ศึกษาได้ชมความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เพราะว่ามีดแต่ละเล่มนะครับต้องเรียนกับพี่น้อง ท่านใดที่ ต้องการเช่าไปบูชาก็อยากให้ศึกษาเรียนรู้ก่อน นะครับถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้ว เวลาเราเช่ามีดไปเราก็จะ สบายใจนะครับเราก็จะเกิดความเชื่อมั่น ไม่ใช่ว่า เช่ามีดไปแล้วไปถามคนโน้นคนนี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องศึกษาเองจริงๆต้องบอกกับพี่น้อง นะครับ นี่แหละผมก็ได้มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องศึกษาประกอบการตัดสินใจในการเช่ามีดนะครับ ก็ มีคลิปวิดีโอหลายคลิปนะครับก็พี่น้องก็สามารถ ย้อนหลังไปดูได้นะครับเพื่อศึกษา ความเป็นธรรมชาติ มีดแต่ละเล่มนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับตื่นมาก็มีโอกาส ได้มาทำคลิปวิดีโอ เนาะตื่นมามีลมหายใจก็ต้องขอบคุณสังขาร <laughs> นะครับ สังขารร่างกายจิตใจที่ ให้เราได้มีโอกาส สร้างคุณงามความดี ต่อสู้กับ อุปสรรคอย่างมากมาย นะครับเพราะว่าชีวิตคนเราก็ หนทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะต้องบอก ตรงๆเพราะว่าต้นทุนแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับต้องเรียนอย่างนี้ บางคนเกิดมาพร้อมทุกอย่าง บางคนเกิดมาก็ต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับเพื่อความอยู่รอด อันนี้ก็ แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ เหมือนเขาบอกว่า แข่งรถแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้นะครับแต่แข่งบุญวาสนานี่มันแข่งกันไม่ได้นะครับ นี่เราก็ต้องยอมรับนะครับแต่ณปัจจุบันเราก็ ทำ ดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่า ปัจจุบันเรา คิดดีทำดีอนาคตของเรา มันก็จะดีนะครับอะไรทำนองนี้แหละ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ติดตาม ด้วยดีเสมอมาสำหรับแฟนคลับนะครับ FC นี้ก็เยอะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆผมก็มีโอกาสก็จะ นำมีดมารีวิวให้ พี่น้องได้ศึกษาได้ชมความเป็นธรรมชาติบ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าผมนำมาแชร์ประสบการณ์นะครับจริงๆแล้วอาจารย์ที่ จะให้พวกท่านได้รู้กับ มีดก็คืออาจารย์มีดนั่นแหละครับอาจารย์ความเป็นธรรมชาติ อาจารย์เหล็กอาจารย์ไม้ นะครับนี่แหละเป็นส่วนประกอบของมีดที่จะ มาสอนให้เราได้รู้จักกับความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับ เนี่ย เหมือนที่ผมนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้เห็นนะครับผมก็จะ โพสต์ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับดูความเป็นธรรมชาติ นะครับนี่แหละมีโอกาสนำ บารมีของหลวงพ่อมาให้ พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันนะครับ จริงๆนะครับบารมีของหลวงพ่อเดิมเนี่ย สุดยอดนะครับ สุดยอดอย่างไรมัน คือเป็นโดยเฉพาะมีดของท่านนะครับเป็นมีดเทพสตราที่เรา มีความรักความศรัทธาต่อบารมีของหลวงพ่อนะครับเราต้อง เทิดทูนไว้ นะครับ นี่แหละตื่นเช้าขึ้นมาก็ มีเวลาก็จะทำคลิปวิดีโอนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้ศึกษาทันที วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมก็ไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องมาก บางทีบางท่านก็ นะครับถึงจะเป็นวันหยุดแต่ก็มี ภาระต้องทำ นะครับ บางทีบางท่านก็คลิกมาเจอนะครับ ก็ไม่มีเวลาดูอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ท่านใดที่มีโอกาสมาดูมาศึกษาแล้วผมก็ จะนำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเป็น ที่นิยม นักสะสมนะครับ จะหายากมากๆนะครับโดยเฉพาะมีดยุคต้นเนี่ย ต้องเรียนกับพี่น้องโดยตรง นะครับ เนี่ยผมมีโอกาสนะครับนำมาให้พวกเราได้ดูได้ชมกันบ่อยๆผมจะเน้นโชว์มีดที่หน้ากล้องให้พี่น้องได้ดูได้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ วันนี้ ก็ ให้เราศึกษาสัมผัสการมองเห็นก็พิจารณานะครับ เป็นมีด เทพสตา ที่มีความเก่าความคลาสสิกธรรมชาติมากๆนะครับ รูปทรงสวยงาม นะครับจากศิลปะช่าง คู่บารมีของหลวงพ่อเดิมมาอย่างยาวนานนะครับ เป็น อาจารย์สอนนะครับช่างสอน ที่มีฝีมือ คลาสสิกมากๆนะครับก็เป็น1ใน5ช่างที่ โด่งดังมากๆนะครับที่ ยุคที่หลวงพ่อเดิม ประชุมคณะกรรมการนะครับเพื่อประกวดในการตีมีดเพื่อเป็น เอกลักษณ์ของหลวงพ่อโดยตรงนะครับก็มี แหมมีด้ามงา แหมเงินต่างๆอะไรเข้ามานะครับเป็นมีดยุคกลาง ที่มีความสวยงาม นะครับ วันนี้ผมก็ จึงได้มีโอกาสนำมีดยุคต้นให้พี่น้องได้ศึกษาก่อนนะครับ เป็น ยุคต้นของ ช่างสอนเลยนะครับ ช่วงนั้นก็ฝีมือ นะครับ ของช่างสอนก็ต้องบอกว่า คือมาแรงมากนะครับ ฝีมือที่คลาสสิกท่านก็มีพรสวรรค์ และพรแสวงในการตีมีดอยู่แล้ว นะครับ นี่แหละนำมาให้พี่น้องได้ศึกษาได้ดูได้ชมกัน นะครับสำหรับท่านใดที่ โทรมาสอบถาม เกี่ยวกับมีดนะครับก็โทรมาได้นะครับแต่ก็บางทีบางท่านโทรมาถามหรือก๊อปมีดคนอื่นมาถามเก๊แท้จริงไหมนะครับคำถามนี้ก็ มันเป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ผมก็ขอสงวนลิขสิทธิ์ในการตอบ เก๋แท้อะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถไป วิพากษ์วิจารณ์มีดคนอื่นได้นะครับด้วยมารยาท กับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนพี่น้องตรงๆท่านก็ต้องมาศึกษาเอง นะครับเมื่อเราศึกษาเองเพราะว่ามีคลิปวิดีโอที่ นำมีดที่มีความเป็นโบราณสุดๆมาให้พี่น้องดูเยอะนะครับร่วม100 กว่าวิดีโอแล้ว นะครับ นี่แหละเหมือนที่ผมนำมาให้พี่น้องได้ดูได้เห็นได้ชมกัน จะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับ จะให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลย ความสวยงามความ ใบมีดนะครับเสมาใบโพ กระดูกงูนะครับเรียงสวยงามธรรมชาติมากๆเลยมีดเล่มนี้ นะครับคลาสสิก ก็การรีวิวก็สมควรแก่เวลาเนาะ นะครับ ผมก็จึงขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียง เท่านี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็ ขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีของครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ รวมทั้งบิดามารดา จงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วขอให้ สิ่งนั้นจงสำเร็จ พลัน สำเร็จ จงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับ